โอเค วันนี้เราจะไป
ไอ้เหี้ยว
ผจญภัยกันในโลกหลัง
ในโลก
โลกหลังอะไรวะโลกเก่า
เราความ โลกเก่าโลกเก่าใช่ใช่ใช่
กัน ใช่แล้ว
พี่ถ้ำ
โอ้ ใช่แล้วนี่คือถ้ำ
จำทางกลับดีๆนะ
ดูน่ากลัวจัง
จำทางกลับดีๆนะที่นี่สปาเกตตี้
โอ้โหสปาเกตตี้สีฟ้าตรงนั้นคือจุดกลับอย่างนั้นเหรอ โอเคเราต้องหาทางกลับมาให้ได้
คุณเป็นใครครับ
โอ้ เจอกับหอยทากครับ หอยทาก เราทำไงกับมันดีครับเนี่ยโอ้
นี่ผม
my god มันเดินน่ากลัวมากเลย
โยนของใส่
โอ้ my เอ้าโหเราเจอบางอย่างครับมันคือสไลม์แล้วมันหมาผมเอาเราตอนนี้กล้องผมเหลืออยู่แค่57 58แล้วตอนนี้ผมต้องประหยัดแล้วละ
นี่ ถ่าย
โอ้โห นี่คือหอยทากนะครับแต่ว่าไม่ใช่หอยทากเทอร์โบนะ
นี่จน
เอ้ย โอ้โอเคพี่หลุดแล้ว เฮ้ยเด็กเป็ดไอเวนไปไหนแล้วมันวิ่งไปนู่นแล้วอ่ะมันวิ่งไปนู่นแล้วโอ้โหมันวิ่งเร็วมากฟ้าตรงนั้นเรายังไม่ได้ไปเลยอ่ะเราต้องรีบไปตรงนั้นไหมปะแล้วก็มันก็วิ่งหนีไปอ่ะ เลย เอาตังหายโอ้ my god ตอนนี้ผมต้องตามหาตังค์อะดิ
โอ้เชิดโอ้เชิด
เวนหายไปไหนเนี่ย
โอ้พี่อยู่นี่ บอมเบอร์
โอ้ยตัวอะไรเนี่ย
บอมเบอร์บอมเบอร์อย่า
ตัวอะไรเนี่ย
บอม
เฮ้ยอุ้ย
อย่าไปโดน
มันจะระเบิดเหรอ
ด่านนี้มีร่องเยอะอย่าไปโดนอย่าไปโดน
อะไรเนี่ย
โอเคพี่แบตจะหมดแล้วนะ หมดแล้วกลับเลย